คอลลาเซซามี่ดียังไง มันมหัศจรรย์นะครับ กินไปกินมาเรื่อยๆอย่าลองกินกินจริงๆแล้วจะรู้ แม้กระทั่งเนี่ยเขาเรียกว่า ภาษาพระเขาเรียกว่าอานิสงส์ผลพลอยได้ รู้ไหม จำไว้นะ แล้วจะบอกให้ มันเป็นเพื่อนที่แสนดีที่สุด ไม่กินแล้วไม่ได้ ถ้าไม่กินแล้วหงุดหงิด อยากจะถามใช่ไหมทำไมถึงหงุดหงิด ปวด เมื่อย โอ้ย ขับรถขับราเนี่ยไปไหนมาไหนไปไปมามาเนี่ยปรากฏว่า มันปวดจนบอกไม่ถูก เพื่อนที่แสนดีคนนี้คอลลาเซซามี่ ดูแลและเอาใจใส่ <laughs> นะจะบอกให้